แบบไม่ได้ตั้งตัว
ก็มีฉันตั้งตัว
แป้งสิริการ สาวเซ็กซี่ เสียงมีเสน่ห์กับเพลงสองสไตล์ กับอัลบั้มเหตุผลที่เลิกรัก พร้อมกระทบหัวใจคุณแล้วทั่วประเทศ
เย็นเย็น พัดมาทบคิ้วกัน
เกษตรกรชาวไร่อ้อย ข้าวโพด ข้าวไร่นาหยอด นาหวานสำรวย มันสำปะหลัง โปรดฟังทางนี้ นี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของการคุมหญ้า นูกาด นูกาดของฟาร์มอโกร ใช้ฉีดคุมหญ้าทุกชนิด ฉีดได้ทั้งดินแห้งดินเปียก ชนิดที่เรียกว่า ปลูกปุ๊บ ฉีดปั๊บหว่านปั๊บ ฉีดคุมได้ทันที ไม่มีอันตรายต่อต้นพืช หมดปัญหาทั้งนาข้าว พืชไร่พืชสวน ใช้นูกาดของฟาร์มอโกร ฉีดคุมหญ้าได้ทันที ปลอดภัย ไร้กลิ่น ดินไม่เสีย นูกาด นวัตกรรมของการคุมหญ้า ใหม่ล่าสุดของฟาร์มอโกร
คอลลาเจน
คอลลาเจนทำไมทานแล้วถึงได้หน้าใสขึ้นคะ
เพราะผิวเรามีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบเช่นกัน หากผิวสูญเสียคอลลาเจนก็จะทำให้เกิดริ้วรอย ความหมองคล้ำ คอลลาเจนที่ได้ผลดีที่สุดเกิดจากการรับประทานเท่านั้นนะคะ
ฟ้าใสคอลลาเจนแคปซูล อาหารเสริมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ ราคาชุดละ 2,000 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ หญิงทิติการอาสยามค่ะ สวัสดีแฟนรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่รับฟังอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้ค่ะหญิงจะมาเชิญชวนนะคะ ชาวไทยชาวพุทธทุกท่านนะคะ มาร่วมกันรักษาศีลค่ะ โดยเฉพาะศีลข้อที่บอกว่าสุราเมรยะมัชฌะประมาทฐานนานนะคะ เพราะหญิงก็เชื่อเองว่าถ้าเราดื่มเหล้าแล้วเนี่ยจะนำพามาซึ่งความขาดสติความยับยั้งชั่งใจ และจะก่อให้เกิดการผิดศีลข้อต่างๆตามมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ เมาไม่ขับด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ที่สูญเสียหลายๆอย่างตามมาด้วยนะคะ ยังไงฝากไปยังแฟนเพลงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วก็ชาวไทยชาวพุทธทุกท่านด้วยนะคะ ให้ช่วยกันรักษาศีลด้วยกันทุกข้อเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นท์เย็นติดปาก รสชาติติดใจ
Say Hello กันดีกว่านะคะโดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจน้องนางบางแค Say Hello เข้ามาบอกเมื่อวานเนี้ยทำพานให้น้องเข้าฝ้ายไปไหว้ครูจนดึกอยากจะขอเพลงดอกไม้ไร้จากกันให้คุณแม่ทุกคนเล่นให้เรียบร้อยนะคะพี่ลูกชิ้น คือน้องลูกชิ้นนี่เป็นคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> พูดเล่นพี่ลูกชิ้นน้องลูกปัดเจ้าปลาจีนแล้วก็ป้าเติบด้วยพี่ทุเรียนก็บอกว่าคุณเล็กฝากบอกพ่อใหญ่สัญญาโคราชด้วยนะว่าพี่กำลังทำกลอนหน้าต่างอยู่จ้ะส่วนพี่เติบนั้นใกล้วันรวยขอให้รวยอีกครั้งจ้า น่าอิจฉานะแต่ละคนนี่ร่ำรวยมั่งคั่งกันน่าดูนะคะน้องกุ้งนครสวรรค์บอกว่าแดดที่ชุมแสงเช้านี้ร้อนไม่เบาเลยอยู่กลางไร่พริกร้อนจังเลยแหมถ้ามีพี่ขุนเดชมาช่วยเก็บพริกนะอากาศที่ร้อนอาจจะเย็นไปเลยก็ได้เอ๊ะหรือจะเป็นพ่อเสมาดีแหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่เล็กตีว้าย <laughs> พี่เล็กจะไปตีทำไมคะไม่ใช่แม่หญิงเรไรนี่ขอเพลงฉันไม่ใช่นางเอกของฝนเข้ามาด้วยนะคะจากพี่อศรีสะเกษด้วย Say Hello ก็ขอเพลงลบเบอร์ก็ลืมเธอไม่ได้นะคะน้องสมทรงก็ Say Hello เหมือนกันบอกว่าวันก่อนเนี่ยไปหาหมอเพราะโรคประจำตัวกำเริบหมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หายกินยาแค่พอทุเลาเท่านั้นโรคอะไรคะโรคคิดถึงกระเป๋าตังค์แม่แพรแล้วก็น้องกระตอยน้องลูกว่าด้วยทำไงคะพี่เล็ก <laughs> อันนี้ต้องไปปรึกษาเจ้าของกระเป๋าตังค์เขาแล้วล่ะค่ะส่วนพี่แต้มราตรีนะคะ Say Hello มาด้วยบอกว่า เขาลืมเราแล้วนะยังไม่ลืมนะคะคุณพี่คิดถึงพี่เล็กนะอย่าลืมส่ง SMS มา I miss you อีอีน้องพีสระบุรีแหมนึกถึงหนังเรื่องนึงเลยนะ I miss you รักฉันอย่าคิดถึงฉันเนี่ย เซและแกกอะไร <laughs> เขา say hello นะคะเซและแกกครับแม่หญิงเล็กขอเพลงทำบุญร่วมชาติของพี่ก๊อตจากเพื่อนเสมาสมบุญลำพังพลัสนะคะโซเซน้องเล็กช่วยอ่านอีกครั้งนะจ๊ะพี่รอฟังอยู่พี่สาวพินโลกเหงาจังพี่ชายชั่วคราวที่บุรีรัมย์ไม่โทรหาเลยคิดถึงจังบอกเขาด้วยว่าจะขาดใจแล้วขอเพลงพี่ชายชั่วคราวให้เขาฟังด้วยนะคะส่วนข้อความจากน้องหอยทองบอกว่าพี่เล็กเมื่อวานได้ยินพี่นาท่าม่วงส่งเพลง เข้ามาขอบอกว่านั่นชีวิตจริงของพี่เขาเลยนะเพลงอะไรนะตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายใช่ไหมหาผู้ชายถูกใจไม่มีสรุปว่าหาผู้ชายถูกใจไม่มีหรือว่าหนุ่มๆเขาไม่ถูกใจเราสักทีกันแน่ก็ไม่รู้เนาะพี่เล็กลูกสาวเพิ่งคลอดลูกได้หลานชายค่ะหนัก 3,500 กรัมแก้มเป็นแปะยิ้มเลยขอเพลงกล่อมด้วย มอบเพลงนี้ให้คุณแม่มือใหม่เลยนะคะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ๋ ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
เชื่อว่าหลายคนคงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันแล้วก็ตรงกันนะคะว่าถึงแม้พุ่มพวงดวงจันทร์จะจากเราไปถึง20ปีแล้วนะคะแต่เหมือนกับพี่พึ่งยังอยู่แถวๆนี้เองนะคะยังส่งเสียงเพลงหวานๆเพราะๆหลากหลายแนวให้เราได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องมีคนคิดถึงตลอดเวลาเลยกับเพลงกล่อมด้วยนะคะเพลงนี้ต้องเรียกว่ามาจากหัวใจส่วนลึกของความรู้สึกที่เป็นแม่จริงๆค่ะช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณกับทุกข้อความที่ Say Hello So Hello กันเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะกับ Say Hello ค่ะโดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจขอแนะนำให้ลองความใหม่ความสดความกรอบความอร่อยความหอมและความเย็นถึงใจกับ Hello ค่ะเมล็ดทานตะวันที่แสนอร่อยคัดสรรจากเมล็ดทานตะวันพันธุ์ดีที่สุดมันจริงอร่อยจริงท้าให้ลองอย่าลืมลอง Hello กันนะคะ Hello อร่อยมันทั่วไทยไปกับ Hello หาซื้อกันได้ตามร้านค้าใกล้บ้านคุณกับเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจ
Say Hello โดยเมล็ดทานตะวัน Hello รสมิ้นเย็นติดปากรสชาติติดใจ
กีฬาคือยาวิเศษวิเศษ กีฬาคือยาวิเศษวิเศษ
โดยน้ำมันมวยน้ำมันมวยใช้ได้กับกีฬาทุกประเภท
ช่วงนี้นะคะกีฬาเป็นยาวิเศษวิเศษค่ะโดยน้ำมันมวยน้ำมันมวยใช้ได้กับกีฬาทุกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ตามเป็นกีฬาที่คุณเล่นกันอยู่เป็นประจำเป็นการออกกำลังกายบางคนออกกำลังกายทีหนักแล้วก็จริงจังมากในขณะที่บางคนแบบซอฟๆสบายๆก็เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานบางคนก็เพื่อสุขภาพก็แบบไหนก็ได้นะคะเล่นกีฬาแบบชายเดี่ยวก็ได้จะเล่นแบบเป็นคู่ก็ได้จะเล่นกับเพื่อนฝูงเป็นหมู่คณะกีฬาอะไรก็ใช้น้ำมันมวยได้ทุกประเภทนะคะเพราะน้ำมันมวยมีสมุนไพรจากธรรมชาติชโลมแล้วก็นวดค่ะยิ่งช่วยให้ซึมเข้าผิวหนังได้ดีได้เร็วขึ้นของดีของไทยที่ดังไปไกลถึงเมืองนอกค่ะไม่ว่าจะเล่นเทนนิสจะตีแบดจะชูตบาสเกตบอลจะตบลูกวอลเลย์บอลโชว์ลีลายิมนาสติกเตะฟุตบอลจะเป็นยูโดมวยปล้ำเทควันโดกระโดดสูงกระโดดข้ามถ่อจะสเก็ตปั่นจักรยานวิ่งยกน้ำหนักแอโรบิกใช้ได้ทั้งนั้นนะคะการใช้ก่อนเป็นเหมือนกับการช่วยวอร์มร่างกายค่ะชโลมน้ำมันมวยแล้วก็นวดตามแขนขาหรือกล้ามเนื้อส่วนที่คุณจะใช้ออกกำลังกายแล้วก็ถูนวดเค้นคลึงนะคะจะช่วยให้กล้ามเนื้อพร้อมที่จะเล่นกีฬาใช้แล้วจะรู้สึกร้อนๆบริเวณที่ทาค่ะส่วนการใช้หลังออกกำลังกายนะคะชโลมทาน้ำมันมวยบริเวณที่ปวดเมื่อยแล้วก็นวดจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่อ่อนเปลี้ยฟื้นตัวผ่อนคลายหายปวดวันรุ่งขึ้นก็จะไม่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยนะคะอย่าลืมนะน้ำมันมวยชนิดน้ำทาก่อนและหลังการออกกำลังกายช่วย warm up ร่างกายและผ่อนคลายกล้ามเนื้อยิ่งนวดยิ่งดีนะคะน้ำมันมวยลิขสิทธิ์ผลิตและจำหน่ายเป็นของบริษัทเทวกรรมโอสถแต่ผู้เดียวในประเทศไทยค่ะกับน้ำมันมวยใช้ได้กับกีฬาทุกประเภท
กีฬาคือยาวิเศษวิเศษ กีฬาคือยาวิเศษวิเศษ
โดยน้ำมันมวย น้ำมันมวยใช้ได้กับกีฬาทุกประเภท
ผู้ชายที่ร้องไห้ยอมรับกับความรู้สึกของตัวเอง เขาคือสุภาพบุรุษ อย่างน้อยเขาก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง นั่นแหละคือความกล้าหาญที่สุดยอด
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
Hello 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 ใครๆก็ชอบ Hello เพราะ Hello คือเมล็ดทานตะวันที่แสนอร่อย หอม กรอบ เย็นถึงใจ คัดสรรจากเมล็ดทานตะวันพันธุ์ดีที่สุด มันจริง อร่อยจริง ท้าให้ลอง
อืม